เพื่อนบ้านเป็นผีนางรำ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยทำไมเดี๋ยวเนี่ยที่หมู่บ้านเราเนี่ยมันมีแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ
นั่นสิมีแต่คนย้ายออกจากหมู่บ้านนะพี่กุ๊ก
ฮะย้ายออกด้วยเหรอ
เออหนีกันไปตั้งเยอะแล้วอ่ะ
เฮ้ย ว่าแต่บ้านหลังเนี่ย บ้านว่างถูกให้เช่า
อืม
สำหรับคนจิตแข็ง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 
เฮ้ย หมายความว่ายังไงเนี่ย
เฮ้ย บ้านเนี่ยเป็นบ้านไม้ร้างไม่มีคนมาอยู่นานแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งเปิดให้เช่าเหรอ
อืม ไม่รู้สิ ดูสิ โคมไฟยังกลับหัวเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ย โคมไฟมันไม่ได้ทรงนี้นี่
นี่นะสิ เหมือนแก้เคล็ดขัดยอกเลยเปล่า
เฮ้ยหลอนอะ
อืม
รีบเข้าบ้านดีกว่า
Later that night.
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
อะไรอะคะ
มีผีนางรำค่ะ
ผีนางรำเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผีนางรำเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผีนางรำอาละวาดจริงด้วยเหมือนที่เราเห็นงั้นทุกคนอะรีบกลับบ้านไปก่อนนะแล้วก็ถ้าเจอผีนางรำอะหรือว่าเจอใครรำอะหนูต้องรีบวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเลยนะคะไปรีบกลับบ้านไปก่อน
โอเคค่ะ งั้นหนูกลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เอ้ยโชคดีนะเฮ้ยหวังว่าดีๆเขาจะปลอดภัยนะเฮ้ยแต่ว่าผีนางรำเนี่ยมันมีจริงเหรอเฮ้ยทุกคนคิดว่าเราควรจะทำยังไงกับผีนางรำดีอะเฮ้ยช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ แต่ว่า ปวดท้องหิวข้าวอะ ทำยังไงดีอะ หิวก็หิวอย่างนี้ต้องไปเซเว่นซะหน่อยแล้วแหละ เฮ้ยนี่ก็ไปซื้อขนมเซเว่นแป๊บเดียวคงไม่เจออะไรหรอกเนาะ มาหิวอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ยโอ้ยหวังว่าคุณจะไม่เจออะไรนะ
นั่นน่ะสิ
เงินพร้อม ว่าแต่ ทำไม บ้านไม้ร้างตรงเนี้ยที่เขาปล่อยเช่าอ่ะ
อืม
มีเสียงเพลงด้วยคะ
เออหรือจะมีคนมาอยู่แล้ว
ฮะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ แอบดูไหมพี่กุ๊ก
ใครมาเปิดเพลงเนี่ย
นั่นน่ะสิ อะไรพี่กุ๊ก
นั่นมันผีนางรำ ผีเมื่อกี้ผีนางรำชัดเจน
อืม
100% แจ่มแจ้งเฮ้ยใส่สบายสีฟ้า
อืม อืม
แล้วก็ผ้าถุงสีน้ำเงินเหรอแต่มันก็มองไม่ชัดอ่ะมันเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองอ่ะ
เออ นั่นสิ อือ
แล้วก็หน้าขาวๆด้วยอ่ะ
เฮ้ย อืม เห็นชัดไหมอ่ะ
เห็นชัดมาก 100% เพื่อนบ้านเป็นผีนางรำ
เฮ้ย เฮ้ย ใครมาบ้านหรือเปล่า
ใครมาบ้าน
นัดใครไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้นัดนะเฮ้ยไม่กล้าออกหรอกขอดูกล้องวงจรปิดดีกว่า
อืม อืม
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านณเวลาตอนนี้ ฮะ คนที่กดกิ่ง คือผีนางรำ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเขามายืนรออ่ะ
เหมือน ถือถุงอะไรมาด้วยเหมือนเอาของมาฝากก็พี่กุ๊ก
เขาขอความช่วยเหลือหรือถุงหรืออะไร แต่เขามากดกิ่งแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรสักอย่าง
โอ้ยกดไม่หยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนว่าพี่กุ๊กกุ๊กอ่ะควรจะออกไปดีไหมคะถ้าควรออกให้กด1ถ้าไม่ควรออกไปให้กด2 ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม อืม น่าสิ
แต่ว่า
ดังไม่หยุดเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้การละ
อืม
อย่างเงี้ยต้องแย่แน่เลยไม่มีคนอยู่บ้านซะด้วย
ลุยเลยพี่กุ๊ก
ฮะ สองคนหัวหายสามคนเพื่อนตายโอ้ยยังสองคนก็ยังดีกว่าเนาะหัวหายเฮ้ย
อืม อืม นั่นสิ
ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะแค่เห็นเมื่อกี้ในกล้องวงจรปิดอะยังหลอนขนาดนี้เลยอะแต่ว่า ในเมื่อเขากดกริ่งมาแสดงว่าเขาอาจจะขอความช่วยเหลือ
อืม
เกือบจะเปิดแล้วนะ
อืม
3 2 1ผีนางรำ เป็นผีละเอาอะไรมานี่มันเหมือนแค่หมูหนังหมู ฆ่าหมูทำแค่หมูเหรอหรือฆ่าคนทำแค่หมู
ใจเย็นๆจ้าฉันไม่ใช่ผี ฉันเป็นเพื่อนบ้านใหม่เพิ่งย้ายมาบ้านหลังนี้เองข้างบ้านนี้
เพื่อนบ้านเหรอ แล้วอันนั้นมันเนื้อคนเนื้อหมูหรือว่าเนื้อหมา
หนังห มูเนี่ยแหละจ้าฉันซื้อมาจากตลาดซื้อมาฝากต้อนรับของขวัญเพื่อนบ้านใหม่
ของฝากงั้นเหรอ เล็บน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยแล้ว
เนี่ยฉันติดตั้งนานเลยนะรู้ไหม
แพนด้าดมซิว่าเป็นคนหรือเป็นผีโอ้ยแพนด้า แต่ว่า แล้วที่ เด็กๆเจอล่ะที่เด็กๆบอกว่าเจอผีนางรำอะอย่าบอกว่าเป็นเจ๊นะ
ฉันเองจ้าโอ้ยสงสัยเด็กๆอะเข้าใจผิดฉันกำลังซ้อมรำแก้บนอยู่
รำแก้บนไหนอะคะไม่เห็นแก้เลยเนี่ยก็ใส่เต็มเนี่ย
อันนั้นมันแก้ผ้า
โอ้โห แล้วคุณชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อแพทรีค่ะ
แพทพิตี้
ไม่ใช่ตรี
แพท รี
ตรี
รี
โอ้ยตรี
แพทรี
อืมใช่ต้องมีรอเรือยาวๆด้วย
อ๋อแพทรีโอเคค่ะงั้นเราก็คงอายุพอกันอะเนาะ
หน้าอย่างเงี้ยฉันก็น่าจะเด็กกว่าหรือเปล่า
โอ้ยอย่ามามันหน้ามันโหนกมั่นใจเลยค่ะอุ้ย แต่งนี้ก็ไม่กล้าเอาเข้าบ้านซะด้วยสิแต่ไหนๆก็ความเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่อะเนาะอย่างนั้นก็เข้ามาข้างในก่อนก็ได้ค่ะ
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
อาจารย์ ทำไมเสียวสันหลังว่าแปลกๆเป็นคนหรือเป็นผีเนี่ย
บ้านฉันน่ะตามสบายเลยนะ
เดี๋ยวนะคะบ้านใครนะคะ
บ้านฉันไงเนี่ยนั่งตรงนี้ได้เลยเนี่ยนั่งเลยตามสบาย
โอ้ย เพื่อนบ้านคนใหม่นี่แปลกๆแฮะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับแคบหมูนะคะ
ไม่เป็นไรฉันซื้อไม่กี่บาทเองไม่ต้องคิดมากหรอก
โอเคค่ะ
เดี๋ยวฉันขออนุญาตถอนหัวก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยถอดหัว หรือว่าเป็นกระสือ
หมายถึงถอดนี้จ้าถอดวิกผมเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้
ฉันใส่มาทั้งวันแล้วเมื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย นี่ผมอะไรเหรอคะเนี่ย
วิกผมไง เคยใส่ไหมเนี่ยฉันซื้อมาจากตลาดมือสองอ่ะเขาบอกว่าทำมาจากผมศพอ่ะแต่ฉันไม่เชื่อเรื่องพวกเนี้ยหรอกดูสิราคาก็ถูกดูดิผมดีนุ่มสลวยสวยขนาดเนี้ยดู
ผมศพ
โอ๊ยจะกลัวอะไรเนี่ยไม่มีหรอกพงผีผีอะไรนะแค่ความเชื่อเอง
เจ๊ไม่รู้อะไรนะโอ๊ยจะบอกว่าเจ๊ก็ไม่ได้เพราะอายุพอๆกันอะแพตตี้แพตตี้
ตรี
แพตตี้เธอไม่รู้อะไรหรอกนะรู้ไหมบ้านที่เธออยู่อะ ใครอะก็อยู่ไม่รอดสักคนนะรู้ไหมมันเป็นบ้านไม้ร้าง เราอะเคยได้ยินประวัตินะเขาบอกว่าถ้าใครอะที่ได้เข้ามาอยู่นะจะต้องมีอันเป็นไป
โอ้ยไร้สาระ ราคาอย่างนั้นน่ะ500ต่อเดือนเองใครๆก็อยากอยู่เป็นบ้านไม้อย่างดีสองชั้นซะด้วย
จริงเหรอ500ต่อเดือนทำไมเราไม่รู้นะเราจะได้เข้าไปอยู่ด้วยเลยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยแต่ว่าเธอก็ต้องระวังตัวไว้นะ แต่ว่าเธอจะมาแต่งตัวแบบอย่างนี้อ่ะเดินไปเดินมาในหมู่บ้านเราไม่ได้นะเพราะในหมู่บ้านเราอ่ะมันมีเรื่องลึกลับเยอะ
ฉันไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกงมงาย
เขาบอกว่าไม่เชื่อห้ามลบหลู่รู้ไหม
โอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกจ้ะ
เมื่อกี้ฉันลืมบอกว่าฉันชื่อกุ๊ก หายไปไหนอะ หายไปไหน หายไปไหน อะไรเนี่ยหายไปไหนอะ หายไปไหน เดี๋ยวนะ
โดนแล้วล่ะพี่กุ๊ก
เฮ้ยแพทริหายเฮ้ยผีนางรำหายตัวไป ไปไม่ได้